เดินทางมาถึงคู่ที่ 9 คู่สุดท้าย
ครับผม
นะครับ
ยังไม่หลับครับยังอยู่
แฟนหมัดแฟนมวยยังไม่หนีไปไหนต้องบอกว่าเป็นมหกรรมที่แบบว่ายิ่งใหญ่สำหรับคนตำบลบ้านไร่นะ
ครับผม นะ
มากันทั้งตำบลมากันหลากหลายเลยแต่ว่าวันนี้พื้นที่จำกัดจริงๆครับเราก็รักษาตามกฎของสบคครับอยู่ด้านนอกก็จะมีการจัดระยะห่างนะครับ
ครับ แล้วหลายท่านเข้าไม่ได้นะพี่นะ ครับ คู่ที่9คู่สุดท้ายนะครับมุมขาวนี่พยัคฆ์เปอร์เซียครับ จากอิหร่านนะครับ ชก38ครั้งชนะ35แล้วก็แพ้3ครั้งครับ โมฮัมหมัด คารินิชาครับ22ปีนะครับรายนี้ครับ
นักชกชาวไทยครับ นักชกเจ้าบ้านเลยดีกว่าครับเขาเกิดที่นครสวรรค์นะครับ บ้านเกิดจริงๆเขาอยู่ที่นี่เลยนะที่ลาดยาวบ้านไร่เนี่ย
ครับ วันนี้เปิดหัวด้วยเจ้าถิ่นนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเจ้าถิ่นนครสวรรค์นะ
โอ้ ฮะ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแฟนหมัดแฟนมวยไม่หนีไปไหนครับ
ครับ
คนนี้อายุ29 ปีครับท่านผู้ชมครับส่วนสูง180 เซนติเมตรน้ำหนัก77 กิโลกรัมชกมาทั้งหมด107 ครั้งชนะ89แพ้14เสมอ4ครั้ง มังกรปากน้ำโพฉายาของเขา เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งครับ แชมป์มวยรอบอีซูเวเบอร์ปี 2557 แชมป์มวยรอบคิงส์คัพปี 2557 แชมป์อีซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์ปี 2015 แชมป์มวยไทยไฟท์ปี 2015 แชมป์คาดเชือกสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติปี 2019 ในน้ำหนัก 81 กิโลกรัม และล่าสุดครับแชมป์ไทยไฟท์คาดเชือก ปี 2020 ในเวท 72.5 กิโลกรัม ประวัติยาวเหยียดแน่นอนครับคนคนนี้ผ่านสังเวียนมาเยอะ ผ่านเรื่องราวผ่านสังเวียนผ่านชีวิต การต่อสู้บนผืนผ้าใบมามากมาย แต่ล่าสุดครับทาง ไทยไฟท์เช็คออกมาครับว่าคู่ชกของกิติ สอ ทอแมนนครระยองเย็บถึง25 เข็มครับโอ้โหแผลศอกแผลนั้นโอ้โหต้องบอกว่าหนักหน่วงจริงๆครับ
ดูเหมือนแผลนิดเดียวนะพี่นะ 25 เข็ม
หนักหน่วงฮะ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ เจ๊สายรุ้งนะครับซึ่งท่านเป็นประธานศิษย์เก่ามหาลัยนะเจ้าพระยานะครับ แล้วก็วันนี้ท่านให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดร.กฤษณะดาราเรืองท่านเป็นคณบดีคณะบริหารการจัดการมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับ มาถอดมงคลให้กับ เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งนะครับ นำโดยอาจารย์แม่นะครับหรือว่าท่านดร.ดารารัตน์สิริวิริยกุล ท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับ ท่านก็ เป็นคณบดีครับที่ศิษย์เก่ามากมายของมหาลัยเจ้าพระยานะครับ โดยหนึ่งในนั้นก็คือเจ๊สายรุ้งครับ เป็นผู้ปลุกปั้นให้กับ เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง
ครับ มาดูคู่นี้นะครับมุมขาว คารินิชาครับจากอิหร่านนะครับส่วนมุมดำนี่นักชกเจ้าถิ่นครับ แล้วก็ประจำศึกไทยไฟท์ด้วยนะครับเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งครับ
มาซ้ายขวาคู่นี้จะจบอย่างไร คาริช้างนี่โอ้โหเปลี่ยนสเต็ป
แน่เป็นซ้ายได้ซ้ายได้ขวาได้อุ้ย
จากขวาไปซ้ายโอ้โห ประ อะไรกันเนี่ยโอ้โหเตะเมื่อกี้ถ้าไม่มีการ์ดนะ
ครับ
หงายปังงางนะตรงนี้นะ
เกือบเข้าปลายคางครับ เมื่อกี้ภาษาอะไรครับพี่
ภาษาทางอิตาลีฮะ
ครับผม
คุณไม่รู้หรอกครับคุณไม่ได้เรียนมาโอ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหเราโดนแล้วเราโดนแล้วเราโดนแล้ว
โอ้ย เขาคือใคร
มาจากไหนทำไมแนะนำตัวแรง
เขาไม่รู้จักเต็งหนึ่งครับโอ้ยออกตัวแรงอย่างนี้ออกตัวแรงอย่างนี้ต้องมี ไม่กลัวเลย
หัวเทียนบอดหรือเปล่าครับแรงแบบนี้หัวเทียนจะบอดหรือเปล่าหรือว่าเราจะโดนเองครับ
โอ้โหตั้งรับไม่ทันเลยฮะเต็งหนึ่งถึงจะใส่ลูกเมื่อกี้มัน เอาละฮะ โอ้โห
ได้หมัดครับเมื่อกี้ครับเต็งหนึ่งครับ
โม
ซัดมาเต็มๆเลยอ่ะ
โมคาริยาน โอ้ยต่อยาง ต่อยาง
จะมาล้วงคอเจ้าถิ่นถึงล้วงคองูเห่าถึงเจ้าถึงถิ่นหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ครับอย่างนี้ยังไงครับโมโหครับต่อยอย่างนี้ โอ้โห เอาละครับตีกระเชียงกุเลงกุเลงกุเลงหนีไปแล้ว เต็งหนึ่งขยับเข้าไปขยับเข้าไปวางแข้งเอ้า ไหวไหม
โอ้
ไหวไหม
ยเอาให้รู้จัก
เอกสุพร
เอาให้รู้จักครับ ต้นครับต้นมาขู่เราก่อนครับ
โอ้
ซัดให้รู้จัก
มาแย่เสือหลับเปล่า
ครับผม
โอ้โห
อันนี้มังกรครับมังกรปากน้ำโพครับ
ดูสิครับนับแรกนับแรก ยังไงอยู่หรืออยู่หรือ
เอาให้รู้จักเอาให้รู้จัก
โอ้โหการเสมาธิกรีต้องรีบห้ามครับถ้าห้ามช้ากว่านี้จะโยนแข้งอีกครับโอ้โห สองนับรอดไม่รอด เอาปิดเกมไหมปิดเกมไหม
น่าจะปิดบัญชีเลยครับน่าจะปิดบัญชีเลยครับเอาให้ต้นทบต้นทบดอกทบต้นทบดอกปัดซ้ายแทงอีกทีนึงต่อหน้าคนบรรยายพอดีเป๊ะเลย
โอ้โหครับ
คาตา
นี่แหละครับ ไปแย่เสือหลับครับโอ้โหภาพนี้ กรรมการ ธีรศักดิ์ต้องวิ่งมาเซฟนะครับ โอ้โหดูมุมกล้องของช่องแปดครับ มีมุมหมุนด้วยโอ้ยสุดยอดจริงๆภาพวันนี้โอ้ยดูทองสลึงอย่างโปร่ง ใส่มาทุกครั้งครับอาจารย์ธีรศักดิ์บุภาชาติ
โอ้โห
นี่แหละครับ ท่าน ผู้ถอดมงคลครับท่านคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤษณะดาราเรืองครับ เป็นคณะบดีบริหาร คณะบริหารจัดการครับม.เจ้าพระยาครับ จบง่ายหลายคู่เลยครับวันนี้ท่านผู้ชม มาดูภาพช้าๆดูครับโอ้ยมีศอกกลับตรงนี้ แต่ว่าโดนพายุหมัดของเต็งหนึ่งกรรมการนี่หนึ่งนับครับโอ้ย ลูกนี้โดนนะแต่ว่า ไม่แรงพอครับโมโหสิครับอย่างนี้ ต่อยไม่ยั้งนี่เรียกว่าต่อยไม่ยั้งจริงๆครับเนี่ยครับต่อยให้รู้ต่อยให้เจ็บนะครับ กรรมการเสมาทิพย์คีรีต้องรีบห้ามครับลูกนี้แหวกการเข้าไปเข่าอีกทีหนึ่งกรรมการเสมาโอ้ยเอาเท้าไปแยกดีกว่าครับถ้าเอาหน้าไปแล้วโดนหมัดอีก ดูครับ ลอดการเข้าไป
ต้นออกตัวแรงมากนะครับ
ใช่ฮะ
แต่พอโดนของเต็งหนึ่งเข้าไปก็โอ้โหไม่ไหวครับ
โอ้เขาเรียกว่าม้า
หลายขนาดเหลือเกินครับ
เรียกว่าม้าตีนต้นเลยทีเดียว
ครับ
ออกอาวุธได้ดีดูดีนะครับ ลูกนี้ เต็มคางครับ ดูครับแต่ว่าหมัดมันไม่สุดหมัดครับหมัดมันสั้นๆลูกนี้
อุตส่าห์เกรงหน้ารอนะ แม่เหยเกหน้ารอเลยครับ
แต่ดูแข้งนี้สิครับ ลูกนี้โดนศอกกลับนะแต่ไม่แรงพอ หลังจากนั้นสิครับพายุมาแล้วครับต่อยสุดๆสาวหมัดกันยาวๆ
แล้วก็เตะอีกทีหนึ่งครับเต็งหนึ่งครับนี่ศอกกลับโดนนะไม่ใช่ไม่โดนนะ
นี่ฮะ โดนฮะแต่ว่ามันไม่แรงพอครับที่จะ ทำลาย เต็งหนึ่งครับแต่ว่าเต็งหนึ่งดูครับสาวหมัดสาวแบบไม่ให้ลืมหูลืมตาครับ ดูครับแล้วก็ค้ำแล้วจ้วงอีกทีครับนี่ครับ มาแล้วจ้วง โอ้โห พุงแทบขาดลูกนี้
ไม่บังข้างบนนะครับโดนข้างกลางลำตัวแทนครับ เต็มพุงกะทิเลยครับแล้วก็เตะอีกทีหนึ่งครับฟรีคิกเข้าโกลไปเลยเหมือนลิเวอร์พูล
ครับ ดูครับ แน่นอนครับดอกเดียวเท่านั้นลิเวอร์พูลชวดแชมป์มาเลยเมื่อคืนนี้
ครับผม ครับผม
ดูกันยันเกือบสว่างครับ ต่างคนต่างสาวมาแล้วครับอยู่ที่ใครจะแม่นกว่าลูกนี้ลอดกาดเข้าไปโอ้ เรียบร้อยฮะ จบเกมตรงนี้เองฮะ ดูช้าๆครับหมัดซ้ายของ เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง นี่นัวเนียนัวเนียกันอยู่ นัวเนียกันอยู่ดูจิ้มซ้ายลูกนี้หรือเปล่าลูกนี้หรือเปล่าครับ ผ้าประเจียนี่สะเทือนแล้วครับ กรรมการเสมาต้องรีบเอาเท้าไปแย่ห้ามเตือนไว้ก่อนถ้าเอาหน้าเข้าไปโดนแน่ๆครับเหมือนครั้งก่อน เจ็บนี้อีกนานครับ จบเกมใน โอ้โหยกนี้
นะฮะสุดท้ายปะทะอย่างสมศักดิ์ศรี
เอาละครับ
สำหรับมวยเจ้าถิ่นอย่างเต็งหนึ่งหน่อยนะฮะก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะครับ
ประกาศผลอย่างเป็นทางการครับคุณเต็ก
ครับผม
เอาละครับฉะนั้นก็ประกาศนะฮะให้ชาวนครสวรรค์และคนทั่วประเทศได้รู้แล้วกันว่า The winner is เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง